สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Montipat Hoosakul นะคะ รหัสนักศึกษา หก สาม สอง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สำหรับทริป สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะ ที่จังหวัดสตูลนะคะ ดิฉันจะเป็นไกด์พาลูกทัวร์ทุกคนไปเที่ยวเองค่ะ เราก็ได้รับลูกทัวร์จากสนามบินหาดใหญ่มาขึ้นรถทัวร์แล้วนะคะ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ดิฉันชื่อนางสาว Montipat Hoosakul ค่ะ จะมาเป็นไกด์พาลูกทัวร์ไปเที่ยวจังหวัดสตูลกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำผู้ช่วยของดิฉันอีกคนนะคะ ชื่อคุณท็อปค่ะ เราสองคนนะคะจะพาลูกทัวร์นะคะ ไปเที่ยวจังหวัดสตูลกันค่ะ และคนขับรถทัวร์คันนี้นะคะ ชื่อคุณสมชาย และลำดับต่อไปนะคะ เราจะพาลูกทัวร์ไปนะคะที่ท่าเรือปากบาลาค่ะ เพื่อที่จะไปลงที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้พาลูกทัวร์มาที่ท่าเรือปากบาลา เพื่อที่จะเดินทางไปทางเกาะหลีเป๊ะแล้วค่ะ ให้ลูกทัวร์ทุกคนนะคะ เดินขึ้นเรือได้เลยค่ะ เดินอย่างระมัดระวังนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้พาลูกทัวร์นะคะ ลงจากท่าเรือและต่อรถมาที่ รีสอร์ทอาคิล่านะคะ ที่เกาะหลีเป๊ะ เชิญลูกทัวร์ทุกคนนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยค่ะ และสำหรับเย็นนี้นะคะ เราจะพาลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ ไปเดินเล่นชมวิวที่ตลาดถนนคนเดิน Walking Street ค่ะ เพื่อรับประทานอาหารเย็นและได้ดูของต่างๆค่ะ เช้าวันที่สองนี้นะคะ เรามีอาหารเช้าของทางโรงแรมนะคะ ไว้ให้ลูกทัวร์อยู่แล้ว ขอให้ลูกทัวร์ทานอาหารให้อร่อยนะคะ เพื่อที่วันนี้เราจะได้ไปเดินทางกันต่อค่ะ ก็หลังจากที่ลูกทัวร์รับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ ได้ให้ลูกทัวร์นะคะ ไปเตรียมตัวนะคะ เพื่อเราจะไปดำน้ำกันค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเรือของเรานะคะ ที่จะพาลูกทัวร์ออกไปดูเกาะสวยๆของหลีเป๊ะ ให้ลูกทัวร์นะคะ เดินขึ้นเรืออย่างระมัดระวังนะคะ แล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้นะคะเราจะนำลูกทัวร์นะคะ ไปดำน้ำกันที่สองเกาะค่ะ เกาะแรกนะคะ คือเกาะหินซ้อนค่ะ และเกาะที่สองคือเกาะยางค่ะ ขออนุญาตแนะนำไกด์ดำน้ำของเรานะคะ ท่านนี้นะคะชื่อพี่นัทค่ะ จะพาลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ ไปดำน้ำดูปะการังและปลาการ์ตูนสวยๆกันค่ะ นี่ก็คือเกาะแรกของเรานะคะ ชื่อเกาะหินซ้อนค่ะ ที่เรียกว่าเกาะหินซ้อนนะคะ เพราะว่าจะมีหินซ้อนกันมากมายเลยค่ะ เลยตั้งชื่อนี้นะคะ ซึ่งเกาะนี้นะคะจะมีทั้งปะการังแข็งและปะการังอ่อนค่ะ มีทั้งดอกไม้เปลี่ยนสีและฝูงปลาฝูงปลาการ์ตูนมากมายให้ลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ เตรียมอุปกรณ์ดำน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ ไม่ให้ทุกท่านนะคะทำลายปะการังทำลายท้องทะเลนะคะ โดยการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำไม่จับปลานะคะ หรือว่าไม่ทำลายทรัพยากรต่างๆนะคะ เกาะที่สองนะคะคือเกาะยางค่ะ นี่คือเกาะยางนะคะ เกาะยางจะมีขนาดเล็กค่ะ มีทะเลที่ใสสะอาดมากเลยนะคะ เกาะยางนะคะจะเป็นเกาะที่มีจุดน้ำตื้น สามารถดูปะการังได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถให้ลูกทัวร์นะคะ นอนเล่นพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัย ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการดำน้ำทั้งสองเกาะนะคะ หวังว่าลูกทัวร์จะมีความสุขและสนุกสนานกันนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ลูกทัวร์สามารถนอนพักผ่อนกันได้เลยนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะกลับโรงแรมกันแล้วค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้พาลูกทัวร์นะคะ มาพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ เพื่อตอนบ่ายนะคะ เราจะพาลูกทัวร์ไปทานอาหารกลางวันกันค่ะ และมื้อเที่ยงนะคะ ก่อนที่จะพาลูกทัวร์กลับนะคะ เราได้พาลูกทัวร์มาทานร้านมีปาปายาค่ะ จะเป็นร้านอาหารทะเลอาหารไทยนะคะ ที่ติดหนึ่งในสิบที่ทุกคนที่มาเกาะหลีเป๊ะจะต้องทาน แล้วก็เราได้พาลูกทัวร์นะคะ มาเก็บของที่โรงแรมเพื่อที่จะเช็คเอาท์กันค่ะ ก่อนที่จะกลับกันนะคะ ได้พาลูกทัวร์นะคะ มาซื้อของฝากที่เกาะหลีเป๊ะเราได้พาลูกทัวร์นะคะ มาขึ้นเรือเพื่อที่จะกลับไปหาดใหญ่กันนะคะ และนำส่งที่สนามบินหาดใหญ่ก็จะนำลูกทัวร์นะคะ ส่งสู่สนามบินหาดใหญ่นะคะ ก็ขอบคุณลูกทัวร์ทุกท่านมากนะคะ ที่มาใช้บริการทัวร์ของเรานะคะ แล้วก็ต้องขอโทษลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ หากพูดหรือให้ข้อมูลหรือทำผิดประการใดแก่ทุกท่านนะคะกราบขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ หวังว่าลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ จะมีความสุข และก็กลับมาใช้บริการทัวร์ของเราอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
Bye bye. See you tomorrow.